วันนี้สมาร์ทมารีวิวอะไรครับ
Transformer และอันนี้มีเซตในกล่องด้วยครับ
มีเซตในกล่องไหนโชว์ด้านกล่องหน่อยครับ
นี่ครับ
โอ้
นี่เขาบอกว่า Bumblebee
Bumblebee
Star Fire
โอเคอะครับ
Star Wings เดี๋ยวจริงๆ
Stunwing Stunwing
Star Wings ครับ
โอเค
แต่ แต่แต่เราจะเปิดกล่องก่อนนะครับ
ครับ
นี่ตัวนี้
หนึ่งกล่องมีกี่ตัวครับ
สองครับ
สองมีตัวใหญ่
อันนี้คือ Bumblebee ที่เราเคยเวอร์ชันที่สองเมื่อวานไปแล้วนะคะ
อ๋อ episode ทูเรารีวิวไปแล้วโอเคนี่คือ Bumblebee มาพร้อมกับอะไรครับตัวเล็ก Stunwing
Stunwing ครับ นี่เห็นไหม
ครับ อือหือ
การแปลงร่าง
วันนี้สมาร์ทจะแปลงร่าง
เริ่มจาก
Stunwing ใช่ไหมลูก
ใช่
โอเค
ครับ กดตรงนี้ก็ได้ หรือเอาตรงนี้ออกก็ได้
โอเค
อยากอยากให้เลือกวิธีไหนเหรอครับ
ลองวิธีแรกกดก่อนไหมครับ
กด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 เข้าไป นี่กดได้แค่นี้นะครับ
หันมาให้ดูหน่อยครับ
จากนั้นนี่เปิดออกมา
อ๋อก็จะเป็นหุ่น
กดแล้วก็เปิด
ก็จะเป็นหุ่นยนต์เลย
ใช่ให้สอง step ได้ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมตัวนี้เป็น
ครับ
Bumblebee ที่เราเคยเวอร์ชันไปแล้วนะ
โอเคที่เราเคยรีวิว episode ทูไปแล้ว
นี่เพื่อนๆคงจะเห็นหน้าไปแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรเพราะ episode นี้ยังไม่จบลงนะ เพราะว่ามันจะพิเศษกว่านั้นมันสามารถประกอบกันได้ด้วยนะคะ
ยังไม่ อ๋อมันจะพิเศษด้วยการประกอบตัวใหญ่และตัวเล็กนะครับ
ครับนี่เห็นนี่เพื่อนๆจะเห็นนะ ว่านี่เราต้องทับตรงนี้ไว้ด้านหลังนี่เห็นไหมเห็นไหมตรงนี้เรามันมีตรงนี้แล้วเราทำการดึงออกมา
โอเค
นี่จากนั้นก็เอามานี่ให้ปุ่มให้ปุ่มมันหดไปก่อนถึงถึงจะสมบูรณ์ต้องกดให้ปุ่มมันหดไปก่อนนี่ถ้าปุ่มมันเด้งดูแบบนี้เราก็จะกดไม่ได้
อืม โอเค
แบบนี้อ่าถ้าเรากดปุ่มได้อ่านะอ่าแล้ว
ได้แล้ว
และเรามี strong arm
เดี๋ยวนะครับอันนี้คือสำเร็จแล้วเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค Bumblebee and
นี่มันสามารถบินได้
Bumblebee and Stunwing ประกอบร่างกันเรียบร้อยแล้วครับตัวต่อไปอ่านี่คือหลังจากที่เสร็จตัวต่อไปสมาร์ท
มีมีเวอร์ strong arm ครับ
Strong Arm Strong Arm ตัวนี้ทำอะไรได้ครับ
มันแปลงเป็นรถไม่ได้แต่ว่ามันสามารถขยับได้
โอเค แปลงเป็นรถไม่ได้แต่ว่าขยับแขนขาได
แต่
้
แต่ผมแปลงเป็นรถคิดว่าก็ แบบได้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 
จินตนาการเอาใช่ไหมครับ
แบบนี้ครับ
อ๋อ แบบนั้นจินตนาการเป็นรถ สามารถบอกได้ไหมครับว่า ตัวนี้เขาชื่ออะไรนะครับ
Strong Arm
Strong Arm Strong Arm เขาเป็นใครครับ เขาอยู่ใน
ทีมออโตบอท
ทีม Autobot โอเค
แล้ว Strong Arm อยู่อยู่กับบัมเบิลบีตลอด
อ๋อ เป็นคู่หูกับ Bumblebee อยู่กับ Bumblebee ตลอด
บัมเบิลบีก็ ชอบออปติมัส
อยู่ในทีมของ Optimus Prime
ใช่หัวหัวออปติมัส
โอเค จบไหม episode นี้จบหรือยังครับ
จบแล้
จบแล้วทำยังไงครับ
ว
พบกัน
เอ้ยยังไม่จบ episode นี้ยังไม่จบ
อ๋อ ยังไม่จบ มีอีกตัวหนึ่งครับอ๋อ
บทไซครับ
เพื่อนๆ หันมาให้เพื่อนๆดูหน่อย
ชุดผักถักชุดเจ็ด
Broadside Broadside นี่คือ อยู่ในทีม Autobot เหมือนกันเหรอครับ
ใช่เพราะนี่มีสัญลักษณ์อติบอทที่ถูก
อ๋อ มีสัญลักษณ์ Autobot ที่ก้น โอเค
คน ชู
Broadside ทำอะไรได้ครับ
มันสามารถถอดหัวและแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้
อ๋อ ถอดหัวและแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้
และ กลายเป็นตัวเล็ก
หัวของ Broadside สามารถทำเป็น
กลาย
แปลงเป็นหุ่นยนต์ตัวจิ๋ว ใช่ไหมครับ
ใช่
หุ่นยนต์ตัวจิ๋วไหนขอดูหุ่นยนต์ตัวจิ๋วหน่อย
นี่สามารถนั่งได้ นั่งในอาวุธแต่อาวุธนี้พังไปแล้ว และตรงนี้ก็หลุดไปแล้วด้วย
หาชิ้นส่วนไม่ครบหรอครับ
หาตรงนี้มันหลุดและหาชิ้นส่วน ตัวที่อยู่บนนี้ไม่เจอ
จริงๆเขาเป็นยานอวกาศใช่ไหมครับแปลงเป็นยานอวกาศได้
ใช่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาชิ้นส่วนแล้วเรามารีวิวกันใหม่นะครับ โอเค จบ episode
เออมันสามารถแปลเป็นกอริลลาได้ด้วย
จบ episode ยังครับ
จบแล้วครับ
พบกัน
ข้างหน้า
พบกันครั้งหน้านะครับ
ครับ
Goodbye
Goodbye หมดกอริลลาตุ้ม
โอ้หมดกันแล้ว บ๊ายบาย Say goodbye.
บ๊ายบาย ดูสิบทกอริลลา